สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ท่านครับผมนะครับ สวัสดียาม ตอนบ่ายๆนะครับ อยู่กับผมโอ๋ดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ก็ ภารกิจ นะครับมา เช็ครถแม็คโครนะครับรถดัม นะครับ เลื่อนเรียบร้อยแล้ว รอแต่อะไรครับตอนนี้ รออะไรอย่างเดียว แดดร้อนมากครับวันนี้แต่ยังดีมีลมนะครับผม นะครับ เจ้าวาเลนไทน์เราก็เปลี่ยน ซีลลิงแท็กแล้วก็ แคเรียนะครับ เจ้าส้มลายก็เปลี่ยนแคเรียครับ เตรียมพร้อมหมดแล้วครับรอแต่อะไรครับ แล้วก็ เจ้าล็อกกี้ก็เชื่อมฝาท้าย เสร็จแล้วครับผม เหล็กมันบางมากครับ เชื่อมฝาท้าย แล้วก็ ถ่ายน้ำมันตัวเดิน นี่ครับ ฝั่งนี้น่าจะยังใสอยู่นะครับยังใสๆอยู่ ฝั่งนู้นออกจะดำเหม็นด้วยครับฝั่งนู้น ถ่ายน้ำมันตัวเดินทั้งสองคันครับ เจ้า วาเลนไทน์กับเจ้าส้มลาย ถ่ายเหมือนกัน นี่ครับ ก็ เตรียมพร้อมพรุ่งนี้ก็ เตรียมตัวไหว้แม่นาง ฝั่งนี้จะดำปิดปีเลยครับนี่ ฝั่งนี้ดำปิดปีเลยครับนี่เหม็นด้วย อันนี้ก็ใส่ ซีเร่งแท็ก เปลี่ยนกระบอกเลยครับเปลี่ยนกระบอกเร่งแท็กเลยครับ โอ้เปลี่ยนแล้วใส่เคเรียใหม่เนี่ยโอ้ขับสบายครับเดินสบาย ครับนี่ ก็รออะไรครับ พรุ่งนี้ก็ไหว้แม่นางไหว้รถเสร็จก็ลุยงานเลยครับพรุ่งนี้ เปิดฤดูกาลของทีมงานทัวร์หนึ่งครับ บรรยากาศ เงียบเหงาเหลือเกินครับวันนี้ เสียบอยก็ไปกิน ขนมจีน น้ำยา อร่อยมากครับ ไม่รู้ว่า เปิดฤดูกาลในวิ่งงานไหนก่อนนะครับยังไม่แน่ใจนะครับ นี่ก็รออะไร จักจะมาถึงกี่โมงไม่รู้อะไรเรา เอาโอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ อาจจะไม่ยาวครับผมนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะได้ ทำคลิปไปดู กันต่อนะครับผมก็สวัสดี นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับผมครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับผม หน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาครับผมนะครับ สาธุให้ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผมครับ